ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ร้านกาแฟเพื่อชีวิตนะฮะ จะทำ สูตรเมนู โกโก้ดิบ โกโก้ดิบ ไวๆเลยนะครับ ใช้นมข้นหวานคาร์เนชั่นประมาณ หกสิบมิลลิลิตร นะครับ หกสิบมิลลิลิตร หกสิบมิลลิลิตร โกโก้ ครับ เอาโกโก้โกโก้สองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คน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  เราจะไม่ใส่น้ำร้อนนะครับไม่ใส่น้ำร้อน ถ้ามันเหนียวไปหน่อยนะครับเราก็ใส่นม นม นมจืดหรือนมข้นจืดนะฮะ แล้วก็ นมนี่ นมจืด ผสมไปฮะ ผสมไปนะครับ แต่ใส่แค่นิดหน่อยฮะนิดหน่อย คนให้มันเหนียวตีให้มันเหนียวกันเลยนะครับ นี่จะเหนียวนะครับ โกโก้จะละลายช้าหน่อยนะแต่ว่าใจเย็นๆใจเย็นๆอ่าจะกินของอร่อยต้องใจเย็นๆนะครับ อ่าได้แล้วจะใช้แก้วฮะแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับแก้วยี่สิบสองออนซ์ ง่ายๆยากไม่ยากครับไม่ยาก อ่าส่วนนมจืดนี่ก็แล้วแต่ฮะ จะเอาสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่าน ท่านที่ชอบใจที่จะเอาสักกี่ก็เอาผสมกันนะระหว่าง นมจืด พาสเจอร์ไรส์นะ ประมาณสามสิบนะ สามสิบมิลลิลิตร มันไม่ค่อยจะออก อ่า ผสมกันนะครับ นี่ก็ประมาณสามสิบนะ จะเอามากน้อยแล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ชอบ อ่าเอาโกโก้ที่ โกโก้ที่ผสมกับนมนะฮะเทราดลงไป ราดลงไป เวลารับประทานนะ เราก็คนๆให้เข้าเข้ากันนะ คนๆให้เข้ากัน แล้วมันก็จะซึมลงไปฮะ จะซึมลงไป จะปั่นก็ได้นะฮะ จะใช้น้ำแข็ง ปั่นผสมกับนมข้นหวาน ไอ้ ไอ้นมรสจืดไปปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็มาราดด้วยโกโก้นะครับ แค่นี้ฮะ ง่ายครับ ไม่มีอะไรมาก ปิดฝา ฮะ แล้วก็ส่วนผสมของโกโก้ก็จะไหลลงไป ฮะ ก็ดูจะสวยงามนะ เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟ ปิ๊ง ไม่ต้อง สูตรของเพื่อชีวิตนะโกโก้ดิบสูตรเพื่อชีวิตครับ <laughs>